น้องนีน
ครับผม
แม่เห็นน้องนีนนอนอยู่ในหลุมอ่ะ
ผมเสียสละฮะ
อ๋อพี่นุ่นขึ้นไปน้องนีนก็ลุกมาเลยเหรอลูก
ใช่ฮะผมเป็นคนเสียสละให้พี่นุ่งฮะ
หรือว่ากลัวพี่นุ่นกัด สุภาพบุรุษมากเลยลูกแม่
นี่ฮะ
เก่งมากครับ
พี่นุ่งไข่ข้าวไม่ค่อยดีฮะผมก็เลยให้พี่นุ่งนอนฮะ
เก่งครับ
นี่นี่
อืม อืมพี่นุ่นเขาไม่นอนอ่ะแม่ก็ว่าเอ๊ะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงทำไมมันจะนอนหลุม
นี่ไงหนู
อ๋อน้องนินนอนอยู่อ่ะเนาะอ๋อพี่นุ่นเขาก็ไม่กล้าปลุกหนูนะลูก ครับพี่นุ่นเขาก็ไม่กล้าปลุกเนาะไม่กล้าขึ้นไปเนาะ เก่งมากขอ shake hand หน่อยนะ
เช็คแห้งทำไมฮะ
shake hand ความเก่งกาจของลูกไง
นึกว่าจะเช็คช่วงล่างฮะ
ต้องร่างไม่ดีแก้วเหรอ
ช่วงล่างไม่ค่อยดีฮะ
คลอดลูกมาไง <laughs> มีคลอดลูกเลยเหรอรุ่นเนี้ยอือหือเฮ้ยน้องนินหนวดงอกแล้วอะ เฮ้ยน้องนิน
งงงคืออะไรฮะ
หมอกหมอกเก๋มึง เก๋ว ยังไม่แก่เนาะให้หนุ่มอยู่เลยเนาะ
เป็นหนุ่มยังนิ่งฮะ
โอ้แต่หนวดมันไปทั้งทิศทางไหนกันบ้างวะนะ หนวดหลงทิศหลงทางหมดเลยนะน้องนิน
ผมเก่งตัวแล้วฮะ
อืมเก่งมารอ
เก่งกวนงานฮะ
เออแต่งตัวนอนกันเนาะพี่โบไปไหนอะ
พี่โบไปหลังบ้านฮะ
เออดีแล้ว
ไปหาอะไรกินในห้องน้ำฮะ
<laughs> กระสือไง พี่โบก็เป็นกระสือไง อ่ะไม่กวนแล้วไม่กวนแล้วค่ะนอนเลยค่ะ
พี่นุ้ยให้ผมนอนด้วยได้ไหมฮะ
เดี๋ยวไปนอนกับพี่เขาเลยพี่
ทำไมฮะ
พี่เขาจะกำลังเป่าปากอยู่ ใกล้จะ หลับแล้วต้องมายุ่งกับพี่เขาสามทุ่มแล้วนอนเขาลูก
กำลังนอนฮะขอเวลาอีกไม่นานฮะ
ครับปิดกิจการเอาป้ายมาปิดเลยละเฮีย
ปิดทำไมฮะ
อ้าวหมดเวลาขายแล้วมั่งของอาตีสี่แค่ขายใหม่ไงครับ
นะฮะ สวัสดีฮะพี่นุ่งฮะ
อ้าว ไม่ต้องขึ้นไปดูเขาแล้วให้ที่เขาแล้วอ่ะ
ผมขอแยกน้องกับพี่นุ่งได้ไหมฮะ
ไม่ต้องนอนนะลูกหนูไปนอนเฝ้าศาลนู่นปะ
ไปลองเฝ้าของดีกว่าฮะ
ครับไปนอนเฝ้าศาลเลยโอ้โห
ฮึบ
น้องนินกระโจนถึงนู่นเลยเหรอครับ
โอ้ผมกระโดดไปหน้าปากซอยผมก็ทำได้ฮะเพราะผมเป็นแมวเก่งฮะ
<laughs> ลอง เออลองสิ แม่เปิดประตูที่กระโดดไปหน้าปากซอยเข้าปากไอ้ดำพอดีนะ <laughs> เข้าปากไอ้ด่างอ่ะ <laughs> อุ้ยน่ารักกว่าน้องนินโอ้โห
ชีวิตผมมาต้องแต่งตัวตลอดครับเพราะผมเป็นคนหน้าตาดีฮะ
เออ เงินไม่ไหวคอแย่เลยนะ
ขอเยี่ยไปไหนฮะ
แค่เงินดูลูกไง
แล้วจะคอแห้งฮะ
คอแห้งก็ต้องกิน
เฮ้ยกินอะไรฮะผมขมฮะ
กินน้ำขมน้ำใบมะระต้มลูก
เอ๊ะ
ครับ
เก่งนะแม่แม่เป็นคนขี้เหล้าเมายาผมรู้เลยฮะ
<laughs> อืมโอ้ยบ้าอย่าไปพูดอย่างนั้น เอฟ ซี เขาเข้าใจแม่ผิดหมด
นะฮะ
ถั่วโปไฮโลก็แทงมาแล้วโอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยจะไปเราคิดแล้วผมไม่เข้าใจฮะ
<laughs> แม่ไม่ใช่คนอะไรขนาดนั้นลูก
นะ
แม่เป็นคนดี
นะฮะ
ครับ
ที่เสียแล้วอะฮะ
อืมดีแล้วดีแล้วแต่กลับมาเสียไม่ดีนะแต่เสียแล้วกลับมาดีดี งงเนาะ
ยังยังนี่
เออนอนนะลูกเดี๋ยวจะปิดแอร์แล้วหนาว
ยังจริงจัว
อืมทำงานไงก็ต้องเปิดแอร์
นี่
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี
เอาหลับไปแล้วยังแต่งตัวอีกเวรกรรม
จริงที่มาถึงตัว
ลูกสาวฉันลูกชายฉันนี่สวยหล่อเนาะ
มันยาย
ม้วนหน้าขาแยกแยกขาเลียไข่อยู่นั่นตายห่ากู